ฝันเห็นคนนอนตาย ฝันเห็นคนนอนตายแปลว่า ท่านกำลังจะได้เงินจากต่างประเทศ กำลังจะได้เงินจากคนต่างชาติ มีดวงได้เงินจากธุรกิจที่ทำร่วมกับคนต่างชาติ ท่านกำลังจะได้เงินจากธุรกิจที่ทำกับคนต่างชาติ ท่านจะมีชื่อเสียงในสายงาน จะมีคนให้การยอมรับในความสามารถอย่างมาก หลังจากนี้จะมีชีวิตที่ดีขึ้น ฝันเห็นคนนอนตายเนี่ยแปลว่าท่านจะโชคดีและมีความสุข หลังจากนี้ท่านจะสุขภาพแข็งแรง มีความสุข ศัตรูจะพ่ายแพ้ ศัตรูจะพ่ายแพ้ ท่านจะมีความสนุกสนานในกิจกรรมที่ตัวเองกำลังทำ ศัตรูกำลังจะพบกับความวิบัติและเรื่องเดือดร้อน คนที่คิดร้ายท่านเนี่ยจะพ่ายแพ้ ท่านจะไม่เห็นคนที่คิดร้ายท่านอีก ท่านจะไม่เห็นคนที่คิดร้ายท่านอีก ท่านจะประสบความสำเร็จ ท่านจะประสบความสำเร็จเป็นที่รักของคนจำนวนมาก เลขนำโชค 0 1 3 0 1 3 รับดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครู ท่านใดที่สนใจกรุณา add ไลน์มาเท่านั้น กรุณา add ไลน์มาเท่านั้น เอจะทิ้งที่อยู่ไว้ใต้คลิป เอจะทิ้งที่อยู่ไว้ใต้คลิป ขอให้ท่านโชคดีค่ะ